วันนี้มีความจำเป็นต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยจะเอาเอ่อหน้ากากมาทำลายฆ่าเชื้อโรคซะหน่อย คือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของไต้หวันนะคะเขาแนะนำว่าให้เอาใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะประมาณ แปด นาทีอ่าดิฉันก็ใส่ไป แปด นาทีค่ะ แต่ลืมไปว่าเขาบอกว่าให้อุ่นนะคะฉันกด cook ค่ะแล้วดูสิคะ ห้า นาทีเองเป็นแบบนี้เลย วันนี้อาหารที่ไม่ได้กักตุนไว้เริ่มหมดค่ะ ต้องออกไปซื้อกับข้าว แล้วก็ไปซื้อยาด้วย ก็คือ ซื้อซื้อให้เพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าตามนโยบาย Neighborhood Support นะคะ ก็เดี๋ยวโอ้ต้องไปเติมน้ำมันรถด้วย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่แดดแรงมากนะคะกลับมาที่นโยบาย Neighborhood Support นะคะ คือช่วงนี้เขา <coughs> รัฐบาลเขาขอร้องให้ผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบ up เนี่ยควรจะอยู่แต่ในบ้าน เพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านที่สามารถจะออกไปซื้อข้าวซื้อของอะไรได้เนี่ย ก็จะซื้อฝากกันนะคะ อย่างแรกก็คือต้องไปเติมน้ำมันก่อน อันนี้เราออก State Highway แล้วนะคะ State Highway นี้ก็วิ่งได้ร้อยหนึ่งอะไรคะเสียงอย่างกับรถแข่งเลยค่ะเออเออเพื่อนบ้านที่ฉันที่พูดถึงเนี่ยค่ะ เป็นเพื่อนบ้านสนิทกันนะคะแกชื่อลิลิเบธเอ่อชื่อจริงแกคือเอ่ออลิซาเบธอเล็กซานดราแมรี่วินเซอร์ค่ะวินเซอร์เนี่ยเป็นนามสกุลแกนะคะ ส่วนอเล็กซานดราแมรี่เนี่ยเป็นชื่อกลางเอ่อแกก็เก้าสิบสามแล้วอะค่ะ เราก็ต้องดูแลแกหน่อย อ๋อ สามีคุณฟิลิปเหรอคะคุณฟิลิปนี่เก้าสิบสี่แล้วค่ะ ก็อายุเยอะกันทั้งคู่อะนะคะ อ๋อ ส่วนลูกๆแกก็อยู่อยู่อีกที่หนึ่งอะค่ะ ลูกแกก็มีตอนนี้ลูกแกก็ป่วยโควิดอยู่นะคะ แต่ว่าอาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ชื่อชาลส์ค่ะ ค่ะ แต่ก็อยู่คนละบ้านกัน แต่เขาก็มีเมียเขาดูแลอยู่นะคะ ค่ะ เราก็ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันค่ะ คือจะดูซิว่าวันนี้จะเลี้ยวถูกไหม ปกติเลี้ยวผิดตลอดค่ะ คือหลังจากเติมน้ำมันแล้วเราก็มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะเอ่อเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อของใช้ที่จำเป็นต้องรีบซื้อรีบเสร็จรีบออกมาเลยค่ะ Hello Daniel.
Hey, Lou, how's it going?
<laughs> Good, thank you.
How have you been?
Yeah, been good, been good. You just have to, yeah.
Take it easy.
Yeah, stick it with the rule. <laughs> Hello. <laughs> How are you doing? Good, yeah, not bad at all. Thank you. ต้องมายืนรออ่าเข้าคิวรอนะคะ เพราะว่า วันนี้ตอนนี้อากาศดีคนเลยออกมาเยอะ ค่ะก็ต้องต้องรอนะคะ ต้องอดทนอ่าเพราะว่าตอนนี้คนที่อยู่ในซูเปอร์เนี่ย คือคงจะเกิน limit แล้วเขาก็เลยต้องกั้นเราไว้ให้เรารออยู่ก่อน ไม่เป็นไรค่ะ นี่ดิฉันก็เสร็จจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ได้ของเกือบทุกอย่างนะคะเอ่อเดี๋ยวจะไปต่อที่ร้านขายยาค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย ก็เป็นวันแรกของฤดูกาลที่ดิฉันถอดเสื้อแจ็คเก็ตสองตัวออกค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาเดินทางเอาละก็ได้มาแล้วนะคะอ่าจากร้านขายยา คือที่นี่เนี่ย หมอเขาก็จะส่งใบสั่งยามาทางร้านขายยานะคะ แล้วก็ เราก็มารับทางร้านขายยา แล้วก็จ่ายเงินเท่านั้นเอง เดี๋ยวตอนนี้ได้ครบทุกอย่างหรือยัง ครบทุกอย่างแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เอ๊ะ วันนี้ดิฉันพูดเสียงสองหรือเปล่าคะเนี่ย นี่เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านก็เลยต้องแวะเอายามาให้ลิลลี่เบธก่อนค่ะ เอ๊ะ บ้านปิดเงียบเลย เดี๋ยวจะลองเคาะดูนะคะ อยู่บ้านหรือเปล่า ลิลลี่เบธ อืม รอครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่มีใครมาเปิดเลย ถือวิสาสะแล้วกัน ลิลลี่เบธ ลิลลี่เบธ อยู่ไหนคะเนี่ย โอ้ ตายแล้ว ทำไมบ้านคุณถึงได้รกอย่างนี้ แล้วคุณกับฟิลิปอยู่กันยังไงเนี่ย ตายแล้ว ตายดิฉันก็ไม่เคยเข้าบ้านคุณเลยมาก่อนเลยนะคะ อ่า แล้วนี่จะยังไงเนี่ย อืม อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ตายมีเสื้อผ้าเก่าๆด้วย โอ้ อ่า อุ๊ย อะไรเนี่ย Sorry dear, we just moved to Balmoral. อ้าว จะย้ายไป Balmoral ก็ไม่บอกนะคะ ฉันเอายามาให้คุณเนี่ย อืม ต้องทำยังไงดีกับคุณนะเนี่ย